อ่าเดี๋ยวมาต่อกันด้วย ห่วงกลมบ้าง เนี่ย ท่านต้องเลี่ยมให้มีพื้นที่แบบนี้นะครับเห็นไหม มีพื้นที่แบบนี้ท่านต้องเผื่อห่วงอย่างนี้มีบ่าเห็นไหมมีบ่าตรงนี้ ห่วงพื้นที่ต้องกว้างหน่อยอย่าให้มันแคบเพราะถ้าแคบท่านแต่งแล้วมันจะเล็ก เผื่อให้มันเยอะหน่อยแล้วค่อยมาแต่งนะครับแต่งหูกลมไม่ต้องอะไรมากสามเหลี่ยมตัวเดียวครับสามเหลี่ยมตัวเดียวเลย เนี่ยท่านแทงเซาะบ่าไปก่อนนะครับ เนี่ยท่านเซาะบ่าไปก่อนนะหรือท่านจะตีเส้นก็ได้ท่านตีเส้นไปเลยก็ได้ นี่ฮะ เนี่ยท่านเห็นไหม เนี่ยท่านตีเส้นเนี่ยฮะตีเส้นอย่างนี้และไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงปลายเส้นนี้แหละมันจะเป็นที่เจาะหูห่วงนะ ให้จำเอาไว้นะถ้าเป็นกลมนะทีนี้ เราทำห่วงกลมง่ายๆแบบไหนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูท่านแต่งให้มันกลมก่อนนะอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปขุดไปเฉือนไปอะไรทั้งนั้นอ่ะท่านแต่งให้กลมก่อนนะให้ขอบมันกลมก่อน อ่าสามเหลี่ยมนี่แหละฮะตัวเดียวเลย ท่านแต่งให้มันกลมก่อน ให้ขอบขอบหูห่วงเนี่ยมันกลมก่อนนะ อ่า กลมก็กลมนะครับ อย่าให้เบี้ยว อ่าได้กลมแล้วฮะ ผมบอกแล้วนะใช้ตะไบสามเหลี่ยมตัวเดียวนะได้กลมแบบนี้แล้วทีนี้ เราจะมาลบ ลบบริเวณสันห่วงเนี่ยให้มันมน ให้มันมนนะ ท่านเอียงตะไบครับเอียงชิ้นงานแบบนี้นะเอียงตะไบครับสิบห้าองศา แต่ท่าน เฉือนล้อไปตรงขอบนะครับ ให้รอบเลย ให้รอบเลยนะ อ่าท่านเห็นอะไรไหม นะตรงขอบนี้โดนเฉือน ลบเหลี่ยมไปแล้วอ่าพลิก อีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับสิบห้าองศาเหมือนกัน เฉือนให้รอบเลยนะ ลบเหลี่ยมให้รอบเลย นะฮะเห็นไหม ทั้งหน้าและหลังโดนลบเหลี่ยมไปแล้ว นี่ก็เน้นครับมาเน้น นี่คือการทำหูห่วงกลมแบบง่ายๆนะ แต่ถ้ามันแห้งจริงๆเราสามารถขุดได้นะแต่ถ้ามันไม่แห้งใช้วิธีการนี้ครับ อ่า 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 แบบนี้ฮะ แล้วผมจะลบตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะมาดูกันนะ
เป็นอะไรอ่ะ เอาอะไรให้น้องกินอ่ะ
ใช้สเตย์คลีนลบหมึกที่เราขีดนะครับ
หนูเอาอะไรให้น้องกิน
นะ เมื่อเราลบออกไปแล้วเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ย ตรงส่วนปลายจั่วตรงเนี้ยที่เราตีเส้นเนี่ยเราตีเส้นด้วยด้วยการ เฉือนขึ้นนี่แหละ ตีเส้นใต้ ตรงเนี้ย ใต้ขอบหูห่วงเนี้ยแบบนี้ฮะ ท่านตีไปเลย เนี่ย ทีนี้ปลายจั่วตรงเนี้ยเนี่ยปลายจั่วตรงเนี้ย นะตรงปลายจั่วตรงเนี้ยเป็นที่เจาะรูครับ เจาะรูห่วง จิ้ม เอาเหล็กนำหรือว่าดอกสว่านก็ได้นะจิ้มเลย นะ เดี๋ยวผมเจาะให้ดูเลยดีกว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ไปปัดเงานะเจาะให้ดูเลย ท่านต้องดูเส้นรอบวงของวงกลมนะครับว่า มัน balance กันไหมเส้นรอบวงเนี่ยนะ ได้แล้ว หูกลมแบบง่ายๆนะนะ เนี่ย บาตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีใต้จั่วตรงเนี้ยท่านเจาะรูห่วงเหนือจั่วขึ้นไปนะครับ นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ขัดเงานะ ก็ประมาณเนี้ย เนี่ยท่านลบขอบลบขอบ แล้วเวลาไปปัดเงาเนี่ยมันจะ มันจะกลมเลยนะครับโอเคไปใช้กันดู
โม ไปไหนนี่